สวัสดีครับ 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 อยู่กับลูกโคราชนะครับ ชีวิตต่างแดน ลูกโคราช พาเล่นพากินนะครับ วันนี้พามาอยู่กับเจ้าปู่เหลืองครับ ปู่เหลือง วันนี้นั่งอยู่ข้างนอกครับ อากาศดีมากๆนะครับ ตอนนี้อากาศที่นอร์เวย์นะ ตอนนี้ก็อากาศ 21 องศานะครับ 21 องศา ก็เลยมานั่งคุยนะฮะ ปู่เหลืองครับ สวัสดีครับ วันนี้มาตั้งแต่หัววันนะครับ หัววันสำหรับประเทศนอร์เวย์นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณสักเย็นๆที่เมืองไทยนะครับ สวัสดี 3 ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ นะครับ สวัสดีครับ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยมา พีรพลนะครับ พีรพลแก้วเนยนะครับ มา มา มาแล้วครับ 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 มาครับ มาพูดคุยกับเจ้าปู่เหลืองหน่อยครับ วันนี้ใคร FC ปู่เหลืองบ้างครับ ขอคอมเมนต์ยาวๆหน่อยครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งอะไรในทาง YouTube กันให้หน่อยนะครับ วันนี้มีโอกาสได้อยู่บ้านในตอนกลางวันนะครับ หรือตอนเย็นของที่เมืองไทยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะคุยกันประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็น่าจะพอนะครับ วันนี้เอารถคันเดียวมานะครับ ก็จะให้ดูอากาศนะครับ บริเวณรอบบ้านนะครับ อากาศก็เป็นประมาณนี้นะครับ ที่ประเทศนอร์เวย์ครับ อากาศ โอ้ย ลูกชายครับ ไปไหนครับ นะครับ อากาศที่นี่กำลังดีนะครับ โอ้ย ลมพัด แต่ลมแรงหน่อยนะครับ โอ้ย ยกดัมมาไว้ครับ คุณปู่เหลืองเกือบตกโต๊ะครับ ดูบรรยากาศนอร์เวย์ครับ
ปู่เหลือง
ใช่ครับ ปู่เหลืองครับเบียน
ไหน อะไรที่
นี่ครับ วิวก็พอใช้ได้ครับ ที่บ้านนะครับ นั่งอยู่บ้าน นี่ก็เป็นของเล่นลูกนะครับ ต่างๆ ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศดีครับ เป็นช่วงซัมเมอร์นะครับ ก็พารถออกมาเล่นข้างนอกได้ โดยไม่หนาว
ไม่ใช่ครับ
สำหรับคันใหม่นะครับ ก็ยังไม่มีวี่แววนะครับ สำหรับคันใหม่ยังไม่มีวี่แววนะครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงโควิดนะครับ ต้องรอไปก่อนนะครับ
ต้องโควิด
รอไปก่อน ที่นอร์เวย์ก็มีโควิดนะครับ สภาพคล่องทางการเงินทุกคนก็มีปัญหาเหมือนกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดีครับ ทีม 6 ล้อซิ่ง สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้มาสวยๆ หรือภาษาอีสานเรียกว่าสายๆนะครับ
ใครก็บอก
กับเจ้าปู่เหลืองนะครับ
<laughs>
ทักทายเข้ามาได้ครับ ยามเย็นๆ ณ เมืองไทย แต่ที่นี่ตอนนี้ก็ประมาณสัก เที่ยงครึ่งฮะที่ประเทศนอร์เวย์นะครับ ได้มีโอกาสนำรถโมเดลสไตล์ไทยนะครับ มายวนโฉมอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ผมพา ของคนไทยสิ่งประดิษฐ์ของคนไทยมาถึงต่างประเทศแล้วนะครับ ขอดูเดก้าหน่อยครับ โอ้โห เดก้านะครับ ดูได้ครับ ดูได้ เดี๋ยวไปเอามาให้ดูครับ นะครับ ฝากกด1ไลค์ด้วยครับ เดี๋ยวจะไปเอาให้ดูเลย
จะเดี๋ยวไปลูก
จัดไปแจ่มๆครับ
จะไปก็เอาให้ดู
เนี่ยครับ วันนี้ลูกอยู่กับลูกชาย2คนครับ
จะเอาไว้
เดี๋ยวมันจะตกนะลูก เดี๋ยวพ่อไปช่วยดีกว่า เดี๋ยวต้องรีบตามไปแล้วครับ เดี๋ยวจะตกทั้งตู้ครับ ตามไปก่อนครับ ผมกดแล้วครับ เนิร์ดธนาธรไม่บอกนะครับ ขอบคุณมากครับ นะครับ อยู่ต่างประเทศนะครับ วันนี้ แต่ก็กินข้าวหอมมะลิไทยนะครับ
อันไหน อันนี้อยู่นี้พ่อ
นี่ครับ ถุงข้าวสารครับ
อันนี้อยู่นี้อันนี้อยู่นี้
เขาอยากดูเด็กก้าลูก
อันนี้
นี่ FC อยากดูเด็กก้า เด็กก้า
อันนี้อยู่นี่
นี่เด็กก้าอยู่ฝั่งนี้ อันนั้นเมกา อันนั้นเมกา อันนี้เมกา จะมีใครอยากดูคันไหนไหมครับ จะได้ออกไปทีเดียว
ขยะตรงข้างในจะชอบเลย ก็ได้ก็แช่เลย ขนาดก็ชอบ
มีใครอยากดูคันไหนไหมครับ จะได้ดูออกไปทีเดียวเลย
จะเอาอันนี้
อ้าวเบนเอาไป
จะชอบตัวก็เอาอันนี้
เบนเอารถอีแตนไป ถือดีๆลูก
แต่มันเท่เกิน
เท่ไหม ถือไปดีนะ
ออกไปข้างนอกกัน
เอาไปข้างนอกกันเลย
พ่อของเบือนนะพ่อของเบือน
ครับผมเบน
พ่อ ต้องเอาของเบือนด้วยสิ
เดี๋ยวเอาเดก้าก่อนดีกว่าเนาะ เดก้าไปดูนะ ไป
ไอ้ก้า
อยากดูล็อกกี้ด้วย โอ้โห
ชอบดู
หนึ่งมือถือกล้องครับ ลูกถืออีแตน เบนครับ เบนเอาอีแตนเก็บไว้ได้ไหม
ไม่
เพื่อนๆเขาอยากดูล็อกกี้อ่ะ
โอเค
เบนเอาอีแตนเก็บไว้เหมือนเดิม เก็บไว้เหมือนเดิมแบบไหน สวยๆดิ เก็บไว้ตั้งตรงๆนี่ มันไม่ตรง ไว้งั้นก็ได้ โอเค งั้นเบนเอาล็อกกี้มา อ่ะ สีฟ้า สีฟ้า สีฟ้าไหน
อันนี้
อันนั้นสีน้ำเงิน
อันนี้
จ้า ค่อยๆถือสองมือ
นี่เหรอ
ถือสองมือครับ จับข้างล่างจับข้างล่างลูกจับข้างล่าง เออ
ตัวพ่อวันเกิดตัวพ่อเป็นวันเกิด
ตอนพ่อมีวันเกิดเบนก็จะซื้อรถคันใหญ่ให้พ่อเลยเหรอ
ใช่
ไป ลุย
จะซื้อคนไหนพ่อเลย
มาแล้วครับ พาออกไปเล่นข้างนอก
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
รถคันที่
โอ้ นี่ครับ อยู่นอร์เวย์ยังมี
บอสบอสบอส
รองเท้าแตะ ช้างดาวครับ สั่งตรงจากเมืองไทยครับ
บอสบอส
สั่งตรงจากเมืองไทยเลยครับ
บอส
คนไทยครับ อยู่ที่ไหนก็ต้อง
บอสบอ
มีของไทยๆนะครับ
ส อันนี้อยู่ข้างหลังตอนนี้
โอเคครับ
บอสบอส บอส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 
อ้าว นะครับ
ขยะอันนี้ของพ่ออันนี้ของเบือน
ใช่ครับ
แล้วก็มี่สองคันน่ะ
นี ตอนนี้ โอ้โห ตระกูลอีซูซุมาเต็มครับ FC น่าจะเป็นคน รักอีซูซุไม่น้อยเลยนะเนี่ย เด็กกะ โอ้ ทะเบียนตองด้วย สวยๆครับ ปูครับ สุดยอดครับ อากาศดีมากๆครับวันนี้ โอ้โห รถมันไหล รถไหล รถไหล รถมันไหล
ทำเองได้
ครับ ล็อกกี้ยกดัมได้ไหม ล็อกกี้ ยกดัมไม่ได้นะครับ ล็อกกี้ยกดัมไม่ได้ครับ ยกดัมไม่ได้นะครับ ล็อกกี้ยกดัมไม่ได้ครับ ติดสนิทครับ แต่เป็นสไตล์ดัมได้ครับ
อันนี้ปั๊มได้นะอันนี้ปั๊มได้
เป็นกระบะดัมได้
อันนี้ปั๊มได้นะเนี่ย
แต่คันนี้ดัมได้ครับ แน่นอน
อันนี้ปั๊มไม่ร้อนด้วย
แต่เบนรอก่อนนะ
ดับเบิลสเตอร์
นี่นะครับ
แล้วก็นี่
นะครับ 27 มาแล้วเด็กก็
จะเอาของเบือน
รอก่อนลูก เอาแค่นี้ก่อนก็พอ
ไม่ได้เอาแล้วก็ของเบือน
วันนี้เรารีวิวแค่3คันก่อนก็พอ
มันจะวางไปตรงนี้ของเบือนอ่ะ วางไว้ตรงนี้
เอาไปเอามาไป
ลูกเป้า
เปิดแรงๆลูก มันไม่ได้ล็อก หนูต้องดึงแรงๆ เออ ออกแล้ว เอามาแค่คันเดียวนะ ก็แปลกนะครับ ผมไลฟ์สดตอนดึกเนี่ย คนดูเยอะกว่าตอนกลางวันอีก แปลกมากเลย ต่างคนต่างมีภารกิจต้องทำนะครับ เด็กก้าคือขวัญใจผม เนิร์ดธนาธรไม่บอกนะครับ
มาแล้วครับ
เดก้าคือขวัญใจผม ชอบเดก้ามากกว่า36มากครับ
นี่ไง
สุดยอดครับ
นี่ไง
อ๋อ หนูไม่เอาอีแตนมาเอาเมก้ามาแทนเหรอ
ใช่
เมก้ายกดำได้นะ นี่
นี่ของน้องเนี่ย อันนี้ของน้อง
อันนี้ของน้อง อันนี้ของน้อง
แต่ของบัว
ผมปิดเทอมเลยดูได้ครับ โอเคครับเยี่ยมมากครับ
ตัว ของน้องดิไฟ
มีไฟด้วย ไฟเป็นไง
ดูโรสิ
ครับ ขอบคุณมากครับ
โยโก
ก็เข้ามาดูกันเรื่อยๆนี่แหละ ก็จะมีไลฟ์สดมีอะไรอย่างนี้แหละครับ คือช่วงนี้ขี้เกียจทำคลิปมากครับ ขี้เกียจทำคลิปมากต้องบอกตรง ส่วนใหญ่ก็จะไลฟ์สดครับ คือถ้าใคร คืออย่างน้อยไลฟ์สดอะ ใครได้ดู อย่างน้อยก็ยังได้สนทนา หรือถ้าใครไม่ได้ดู อย่างน้อยก็ได้ตามดูคลิปย้อนหลัง แต่ถ้าคลิปทำเป็นคลิปอะ มันไม่ได้คุยกับใครเลยอะ มันไม่ได้พูดคุยอะ ผมคิดว่ามันไม่สนุกอะ ผมก็เลยแบบขอไลฟ์สดแบบสั้นๆก็ได้ ทำเป็นคลิป อย่างน้อยก็ได้คุย อย่างน้อยก็ได้ เป็นขวัญใจรถคันไหนของผมบ้าง คือสามารถเป็น FC ของแต่ละคันได้เลยนะครับนะ คือขออย่างเดียวครับ ขอโอกาสแค่ผมได้มีโอกาสได้พร้อมนะครับ ลูกโคราชได้พร้อมได้กลับไปอยู่เมืองไทยนะครับ
เนี่ย
แน่นอนครับ แจกจริงครับ แจกจริงๆ ขอมีโอกาสได้กลับเมืองไทย
ไปได้นะเนี่ย
มีการวางแผนว่าจะกลับไปอยู่ที่ไทยครับ
อัน นี้ไป
ก็จะพารถพวกนี้นะครับ กลับไปอยู่ที่ไทยด้วย
เร็ว
เราก็จะมีเกมให้เล่นเยอะแยะครับ
โอ้
เพื่อที่จะมาใครชอบคันไหน จองคันนั้น ไม่ขายด้วยครับ
โอ้ไม่ได้
ไม่ขายด้วย ผมบอกเลย ถ้าผมได้อยู่เมืองไทยนะ รถเหล่านี้น่ะ
โอ้ของอีกได้ไหม
ผมจะให้เล่นเกมแล้วจนแบบได้ฟรีๆกันไปเลย
โอ้ก็เอาอีก
เอาอีกแล้วนะ
ใช่
พอแล้วลูก 4 คันก็พอแล้ว
ตรงนี้ก็ตรงนี้
โอ้ เอาแล้วมาจอดตรงนี้แล้วคุณปู่เหลืองก็หมองเลยดิ คุณปู่เหลืองก็ไม่มีที่อยู่ดิ
เจอตรงนี้
จอดแค่นี้ก็พอแล้วครับ ผมชอบเดก้า แต่ผมอยู่ชลบุรี ก็นั่นไงครับ
ชลบุรี
ผมไม่แปลกใจครับ ทำไมเนิร์ดถึงชอบเดก้า เพราะว่าเดก้าเนี่ยเป็นกระบะทรงสไตล์ชลบุรีอยู่แล้วครับ สิ่งที่เราเห็นบ่อยๆ สิ่งที่เราเห็น ตอนเราเป็นเด็ก สิ่งที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกประทับใจ มันคือความฝันครับ ว่าวันหนึ่งเราต้องมี จะมีเป็นโมเดลก็ได้ แต่ขอให้เหมือนเถอะนะ จะมีเป็นของจริงก็ได้ แต่ว่ามันก็ต้องถึงจุดที่ว่า งานมี ช่องทางมี อยู่ได้แน่ ทุนหนา มีเงินนะครับ สู้ๆครับทุกคน ลูกโคราชเนี่ย อายุเกือบจะ40แล้วครับ มีแค่รถโมเดลก็ถือว่าอบอุ่นใจแล้วครับ มีทุกรุ่นแล้วครับรถ แล้วรถที่ลูกโคราชเนี่ยได้สั่งมาเนี่ย เป็นรถที่มีความทรงจำทุกคันครับ
แล้วของพี่มัน
เป็นรถที่มีความทรงจำทุกคัน
แล้วของพี่อ่ะ ถูกต้องมากอ่ะแล้วของพี่อ่ะ มัน ได้
วันนี้อยู่กับน้องเบลนะครับ
แล้วของพี่มันจะ
น้องเบลก็จะ ขอร่วมแจมการสนทนาด้วย
ของน้องอะมัน
ปะปะไปไปนะครับ ก็
โอ้โหน้องอะ
ฟังกันเอา โอ้ตอนนี้แดดออกเยอะมากเห็นไหมครับ
ที่เลย
ร้อนมากครับ ประเทศนอร์เวย์ตอนนี้ร้อนมาก เดี๋ยวนะ แสบตาหน่อยนะ ให้ดู ท้องฟ้าโปร่งใส ภูเขา บ้าน นะครับ
เดี๋ยวน้องอยู่ตรงนี้
12 ล้อพี่สั่งเป็นเทรลเลอร์หรือดัมครับ
น้องอยู่ตรงนี้นะ
12 ล้อวางแผนไว้ว่าจะเป็นเทรลเลอร์ครับ 12 ล้อวางแผนไว้จะเป็นเทรลเลอร์ แต่ว่า มันมีหลายอย่างที่จะเข้ามาในเวลาเดียวกันก็คือว่า
งั้นน้องอยู่ตรงนี้นะลูก
อยากได้แมคโครด้วย
เดี๋ยวน้องอยู่ตรงนี้นะลูก
ไปเล็งแมคโคร
น้องอยู่ตรงนี้
โคมัสุ 120
พี่ไปไหน น้องอยู่ตรงนี้แหละ
โคมัสุ 120 ไว้คันหนึ่ง มันราคาเท่ากับเทรลเลอร์เลย ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาเทรลเลอร์ก่อนหรือจะเอาโคมัสุก่อน เพราะรถดัมเรามีเยอะแล้วไง แต่แมคโครไม่มีเลย
แม่โคมันพังแล้ว
แมคโครจะนั่งเทรลเลอร์ไม่มีเลย
แม่โคมันพังจะมาอยู่ไหมแม่โคมันพังแล้ว แม่โคอ่ะ
แมคโครมันพังแล้วอันเก่าลูก
แม่โคมันพังแต่มันไม่มีมัน พังตั้งหลายปีแล้ว
ใช่ แมคโครไอ้วอลโว่เรามันพังแล้ว พังนานแล้ว
พังตั้งนาน
ใช่
พังตั้งนาน ทำไมเรามัน ตอนนั้นมันพังอยู่
ก็พังมันตกจากตู้ ตกจากตู้แล้วมันก็พัง เอาไปเล่นดินแล้วมันก็พังครับ
ตั้งแต่ ก็พัง
โอ้ สีเขียวออกแดดก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย
ของ
นะครับ ทุกคันออกแดดปุ๊บแบบ
ใช่ไหมของ
ของจริงเลยอ่ะ
น้องก็เท่นะของน้องอ่ะ
เนี่ยครับดูดิ สีคนละเรื่องเลยครับ
อยู่ไหมของน้องก็เท่นะของน้องอ่ะ
ผมว่าเอาแมคโครก่อน เอาแมคโครขึ้นคันซูโม่ถูกต้องครับ ใช่ครับ คิดเหมือนกันครับ เพราะว่ารถดัมเรามีแล้วอ่ะ เหลือขาดแค่แมคโครนะครับ
อยู่
โอ้ย มันไหล
แค่เดียวเอง อยู่แค่เดียวที่พังแล้วอยู่แค่เดียวที่พังแล้ว
ใช่ครับ
อยู่แค่เดียวที่พัง
ครับ โอเคครับ สำหรับไลฟ์สดนี้ก็ทำให้มันสั้นเท่ากับคลิปนะครับ
สวัสดีค่ะกดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ให้ผมให้พ่อผมด้วยนะครับ โอเคครับ พยายามจะทำให้ไลฟ์สดให้มันกลายเป็นคลิปนะครับ มันจะได้ไม่ต้องยืดยาวมาก แต่สาเหตุที่อยากจะทำให้มันไลฟ์สดเนี่ย เพราะว่าเนี่ย อย่างน้อยก็มีคนพูดคุยกันนะครับ โอเค ไลฟ์สดอีกเมื่อไหร่ ไลฟ์สดอีกเมื่อไหร่เหรอครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ หรือเนี่ย เดี๋ยววางลงไปปุ๊บ เดี๋ยวจะไปขุดบ่อดินครับ
เดี๋ยวน้องมา
ขอเวลาอีกสัก1ชั่วโมงนะฮะ1ชั่วโมง เดี๋ยวจะไปลงบ่อดินให้ดูนะครับ ทุกคันนี่แหละ เดี๋ยวเนี่ย เด็กก้าจะเอา เดี๋ยวจะเอาเด็กก้าลงด้วย
โชว์นาฬิกาให้ดูจะโชว์นาฬิกา
เด็กก้า คัน ล่าสุดเนี่ย
เห็นไหมนาฬิกาทุกคนมี ทุกคน
น้องเบนอยากโชว์นาฬิกาอีกแล้ว นี่ เสียหมี เสียหมีครับ โอ้ สวยจริงๆครับ แสงแดดมันสะท้อนมาหาสีรถเนี่ย สวยมากๆครับ เดี๋ยวให้ดูแนวตั้งนะครับ ปั๊บ ปั๊บ โอเค เดี๋ยวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอีก1ชั่วโมงเจอกันนะครับ ไลฟ์สดครับ
โตมากมากเลยครับ
หน้ายาวพี่คิดจะใส่ฝาท้ายไหมครับ คิดครับ แต่ หน้ายาวปู่10ล้อนะ คิดครับ แต่ว่า คงไม่ทันแล้วครับ
มากมาก
ให้เขาเป็นรถอ้อยดีกว่า ให้เขาเป็นตำนานดีกว่าครับ จะไม่ทำอะไรกับเขาแล้ว เขาบอบช้ำมาเยอะแล้วครับ ให้เขาอยู่อย่างนั้นดีกว่า นะครับ โอเคครับ สำหรับ 3ท่านที่ยังดูอยู่ตอนนี้นะครับ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ ว่าอีก1ชั่วโมงนะครับ จะมีการไลฟ์สด นะครับ ช่อง ลูกโคราชนะครับ ชีวิตต่างแดน สวัสดีครับ